สวัสดีครับทุกท่านนะครับ <laughs> เสียงสะท้อน วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้ <laughs> เสียงมึงสะท้อนจาก สะท้อน เออ เออ สะท้อนหาพ่อ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ อยู่ในเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ Cosmo Network Dibom โอ้เหี้ยมีแบทแมนนะครับ สิ่งที่ผมประหลาดใจมากที่สุด คือเสียงสะท้อนครับ <laughs> เราเล่น Wonder Woman นะครับ โอเค นี่แหละ Wonder Woman เซิร์ฟนี้สวยมาก แค่เข้าวันนี้แล้วผมที่เอะใจมากที่สุดก็คือไอ้ปุ่มเนี่ยครับ
เอ๊ะ อยู่ข้างบน
ไอ้ปุ่ม <laughs> ปุ่มแม่งโคตรจังไรครับ แม่งเด้งครับ หัว อย่างเงี้ยครับ แล้วเสียงมันจะซ้อนไปถึงไหนวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย มีปัญหาเหรอ ซึ่งวันนี้ผมเห็นทุกคนเนี่ยเป็นสะอ้าว เป็นเหี้ยอะไรครับ <laughs> เอ้ยเล่นด้วยเล่นด้วย เฮ้ย อ้าว มึงอยู่ไหนก่อน
อยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย
ลืมแนะนำตัวนะครับ วันนี้เราไม่ได้มา พูดภาษาไทยดิ เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เราอยู่กับเด็กเรียน ไม่เคยเรียนหนังสือ เด็กดื้อ หัวควย เฮ้ย หยาบคาย เอ้ย แล้วใครเขามุดดินวะ
วันนี้จะไปทำอะไรกันดีครับ
เราจะมาเล่นแค่นี้ครับปะ จบคลิป
เอ้ยไม่ใช่
ผมจะขึ้นไป หา Wonder Woman แป๊บหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครคือใครครับ เพราะว่าหน้าตาเป็นสตีฟเหมือนกันทุกคน เด้งเด้งเด้งโอ้ อ้าว ไม่เด้งเหรอ อ้าว ดีเลย ดีเลย ไปเถอะไป มีอะไรก็ทำบ้างอะ อ้าว แต่กูเปิดไม่ได้
นะ
อ้าว มันมีชื่อกูแต่กูเปิดไม่ได้
ลงไปในหลุมอเบะนะ
เฮ้ย ขังกูทำไม
อยู่ในถ้ำ
เฮ้ย มันขังกู
มันเป็นเกมให้อยู่ในเกาะอะแล้วเราก็เอาชีวิตรอด
เฮ้ย เฮ้ย ลง ลง เฮ้ย มึงปล่อยกูมาทำไม
เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดตอนนี้เราไม่อยู่ด้วยกันนะเราคนละฝั่งกันนะต้องฆ่ากันมันจะมี
เฮ้ย แล้วก็รักไก่เป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอ เฮ้ย ก่อนนั้นใครวะ โดนธนูแทง โอ้เบ้
เอาชีวิตรอดในเกาะให้ได้
โอเค
แล้วก็เอาบล็อกอ่ะ ข้ามเกาะไปฆ่าคนเราก็จะได้ของ
เฮ้ย เฮ้ย ของ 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 ของดีครับ
สกายวอลอันนี้เคยเล่นนะ
ไม่เคย มันเป็น
เคย
อะไรที่สิ่งเคงมากครับ
ทำไม
เพราะเลือดอยู่ดีรถครับ อ๋อ กูรู้แล้วทำไมเสียงไม่มี ไม่ได้เปิดเสียง เฮ้ เออมีเสียงแล้วแต่เสียงเบาครับแป๊บนึงแป๊บนึง
โว้
โอเค มีกล่องนะครับ
กล่องก็เก็บของครับแล้วก็เราจะได้บล็อกมาก็เอาข้ามเกาะแล้วก็เกาะนั้นๆก็จะมีคนอยู่ ก็นั่นแหละข้ามไปเลยข้ามไปหาเลยไม่มีทาง
โห แล้วดูกูดิกูดาบไม้กูเห็นคนนั้นแม่งดาบทองดาบเพชร
โอ้ผมดาบเพชรอะดาบเพชร
เฮ้ยกูว่าแล้วไอ้คนดาบเพชรคือมึงใช่ไหม
ไม่รู้มองไม่เห็นเลย
อยู่ไอ้เกาะที่มันเมื่อกี้ เฮ้ยใครปาระเบิด
ใครทำปาระเบิด
ใครเขาเกลียนครับ กดอะไรวะ
ไว้ข้ามได้
อ้าวมียาปั๊มเวลด้วยเออพวกกันดีกว่าอย่าเพิ่งตีกัน
วาร์ปได้
อ้าวเหรอ
มีปะ
มี เออ
กดคลิกขวามันจะวาร์ปเหมือนแต่มันต้องเสียเลือดนะเสียเลือดสัก3หลอดมั้ง
เฮ้ยมีคนน่ะ กลัวปลาแล้วมันตก
วาร์ปไปตรงนู้นดีกว่า ตกนี่คือจบเกมนะแพ้
จบเกมเหรอ
อุ้ย
ตาย
เฮ้ยเจอคน
มึงตาย yes
เฮ้ยกลางลมอย่าฆ่ากันอย่าเพิ่งฆ่ากัน
เฮ้ยแล้วทำไมมึงมุดดินเนี่ย
อยู่ด้วยกัน เฮ้ย
มึงมุดดินน่ะ
อยู่ด้วยกันมีคนอยู่
ข้างในไหน เห็น
นั่นน่ะ
วางแผนเร็ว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  มึงอยู่ไหนมึงเป็น
เอาเลย
เอานะเข้าไปนะอ้าวมันปิดบังอะครับ
ทุบดิเดี๋ยวก่อนผมไม่มีเฮ้ยมันเห็นเราแล้ว
จะเย็ดแน่นอน
เฮ้ยมันมาแล้ว
เย้ว โอ้ ว้าว ไอ้ควายเอ้ย <laughs> ต้องเล่นแบบใส่เรามันจะสนุกนะครับเออสนุกดีเว้ย
เอ มี ender pearl อะไอที่มันเป็นลูกเนี้ย
ไม่มี
ไม่เป็นไร นั่นก็เราก็ต้อง
มาปั๊มเบลดีกว่าเดี๋ยวไป enchant กันเออ ก็ <laughs> เสียง <laughs> เสียงมึง
ท้อ
เสียงไม่รู้เรื่องดิ
เอ้เอานี้ไปเนี่ยเอายานี้ไปสมมติเจอศัตรูก็ปาใส่
หรอมันระเบิดไงก็มานี่เออเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียอันนี้ให้ต้องเรียกว่าเฮียนะครับถ้าเรียกเฮียเดี๋ยวมันจะจังไร
ต่อไป
หัวเราะอะไร
เอฟ มีของปะ
มี snowball มี ender pearl มันเรียกว่าอะไร
อะไรบ้าง กี่ลูก ender pearl กี่ลูก
สองลูกลูกเดียวลูกเดียว มีนมด้วย
ไปเลย นมไว้นี่ไว้แก้พิษสมมติโดนยาเงี้ยก็กินนมไอยาพิษนั่นก็จะหายไป
โอ้ยได้แค่เวล4เวล8
มีคนไหมระวังคนนะถือดาบมาด้วย
เขาอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
บ้านไหนวะ
เออเดี๋ยว enchant ดีกว่า enchant
เออไป enchant ซะเอาเวลเปล่ามี
มีแล้ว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 14 11มีเวล11ที่
อ๋อ
ได้ไปแค่
กูทำไมกูเวล2วะ
ได้คนเดียว
เดี๋ยวปลาเล่นดีกว่า
ได้7เวล เกได้ดาบเทพแล้วตกเกาะนะระวังตกเกาะนะ
เออ
เอาด้วยเอาด้วยเราเล่นเลยไม่เอาเล่นผ่านเฉยเล่นผ่านเฉย
เดินผ่านมันก็ได้ เออเวล21ครับ
ดูนี่มีของเปล่าดูนี่มีของเปล่า
ไปฆ่าคนอื่นดีกว่าเริ่มไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เหลือใครบ้างไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวกระตุกกระตุกกระตุก
ใช่ไหม
ใช่ใช่แหละ บ้านมีอะไรบ้างอะ โดนลิฟต์หมดแล้วมั้ง
ไม่ตรงนี้มันไม่มีบันไดอ่ะ
เอ้ยนี่มึงปะเนี่ย
เออใช่
อ้าว
อย่าตีนะอย่าตี
แต่ตีแล้วเมื่อกี้นึกว่าใคร ไปเกาะอื่น
ไปสิตอนนี้เหลือใครไม่รู้อ่ะมันไม่ได้บอกไว้อ่ะหรือว่าลองกดแท็บซิมีตัวสีฟ้าตรงนั้นหรือเปล่าผู้รอดชีวิต
ไม่เห็นมีกรเลย
เออใช่เออมันไม่มีแสงแปลว่ามันน่าจะเป็น VIP หรือทุกอย่าง แต่ดูตรง scoreboard ด้านขวามัน คืออะไร render board มันถูกป่ะ
เออเนาะนั่นน่าจะเป็นคนที่รอดชีวิตหรือเปล่า
ตัวสีฟ้าเหรอ
เราก็รอดชีวิตไม่ใช่เหรอ
สีดำๆเออ ดีนะไม่ฆ่ากัน teamwork teamwork
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บาย
ตายไปเลยตายไปเลย ก็ลืมตาย
ไอ้ควยใครฆ่ากู
เดี๋ยวไปแก้แค้นให้เดี๋ยวผมแก้แค้นให้เดี๋ยวก่อน
บังอาจมากไอเด็กเป็ด
ยังไงเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวไปฆ่าให้ เฮ้ยมาเล่นระเบิด
ไอเด็กเป็ด <laughs> มึงเจอกูแน่
เฮ้ย
กูไม่รู้เรื่องนะ กูนั่งเดินแล้วก็มึงก็เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลย
เรียบร้อย ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
อยู่ไหนเนี่ยตัวนี้อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกเพย์
It's an omen.